สถานการณ์น้ำท่วมในนนทบุรีทำให้การจราจรติดขัดและเกิดผลกระทบต่อชีวิตประชาชน เช้านี้ที่จังหวัดนนทบุรีเริ่มเกิดสถานการณ์น้ำท่วมที่สร้างผลกระทบต่อชีวิตประชาชนและการจราจรในพื้นที่ถนนนนครทำให้ผู้คนเผชิญกับความติดขัดในการเดินทาง สถานการณ์นี้เกิดขึ้นจากการปรับอัตราเร่งระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีการเพิ่มขึ้นและการน้ำทะเลหนุนที่สูงก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีน้ำท่วมเข้าสู่พื้นที่นนทบุรีทำให้หลายพื้นที่ถูกท่วมในแบบรวดเร็ว เมื่อเวลา 11:38 น.วันที่ 9 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่ถนนนนครขาเข้าจากแยกบางสีทองถึงสะพานพระราม 5 ซึ่งเป็นช่วงที่มีการติดขัดในการจราจร น้ำท่วมที่มาจากการหนุนของน้ำทะเลทำให้มีการท่วมขังในพื้นที่ทำให้ผู้คนเผชิญกับความลำบากในการเดินทางและมีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนในพื้นที่ แต่ที่นี้มีคำถามที่อาจจะเกิดความคิดแตกต่างกันว่าการปรับอัตราเร่งระบายน้ำนั้นเป็นสาเหตุหรือไม่มีวิธีการจัดการสถานการณ์นี้อย่างไรเพื่อลดผลกระทบต่อชีวิตประชาชนควรจะมีการปรับปรุงระบบการจัดการน้ำให้เหมาะสมกว่านี้หรือไม่ คำตอบที่ไม่ใช่คำตอบเดียวกันอาจจะมีอยู่แต่สิ่งสำคัญคือการพูดคุยและค้นหาทางออกร่วมกันเพื่อป้องกันสถานการณ์นี้ในอนาคต